วันนี้ก็
แยกย้ายอย่าพึ่งสิ
อยู่กับฟอร์ดสวัสดีครับ
ฟอร์ด
มีคนมาดูด้วย
รักคอนเทนต์ไม่มีครับ ไม่เคยมีครับ ถ้ามีฟอร์ดโดนฟอร์ดน่าจะโดนเยอะกว่านี้ครับ ถ้าเป็นคอนเทนต์อะใช่ไหมพี่ฟ้า ถ้าฟอร์ดเป็นรักคอนเทนต์ฟอร์ดน่าจะโดนเยอะกว่านี้ครับใครพูดว่ารักคอนเทนต์เดี๋ยวจะตีปากเลย
ครับ อ๋อรักคอนเทนต์ใช่ไหมเพราะว่าพี่บอกแล้ววันนี้เรามาโสดถ้าใครมีแฟนคือออกจากวันนี้ไปเลย
ไม่มี ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้
ใช่
วันนี้พี่เขาบังคับให้โสดครับ
ใช่นะถ้าไม่บังคับก็แสดงว่าไม่โสดใช่ไหม
เอาในใจเรา
สวัสดีครับ
ก็ไม่ได้มีใครเนาะ
โอ้คนมาดูเยอะเลย10 กว่าแล้วอ่ะแป๊บเดียว
จริงเหรอครับ
เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของผมเอง
คืนนี้จะโทรไหม ถ้าฟอร์ดไม่รักจริงฟอร์ดอยู่กับแกไม่ได้หรอกเอาพูดจริงๆฟอร์ดอยู่มาตั้งเกือบปีอ่ะฟอร์ดจะทนทำไมล่ะ ถ้าฟอร์ดไม่อยู่อ่ะฟอร์ดไม่อยากพาดพิงคนอื่นนะครับ
ขอหันกล้องมาวันนี้เราอยู่กับ Special Guest
เฮ้ย
เอ๊
ไหนเขาดูหน่อยครับแป๊บนึง ทุกคนมาติดตามด้วยนะครับ อู้คนดูเยอะนะเนี่ย อะไรครับ
มันสามารถดูสองอันได้ไหมไม่ได้ดิมันต้องแยกคนดูเปล่า
นี่ครับ เดี๋ยวฟอร์ด เอาพี่ใครสั่งเพิ่มครับ
ใครสั่งมา
โห
ใครสั่งมากินเลยนะ
ราคาเดิมนะครับพี่ครับ
แค่นี้ฟอร์ดจะตุไม่ไหวแล้วนี่เนี่ย
ขอบคุณครับคุณฟีฟ่า
พี่ครับ
ฟีฟ่า
โอนให้หน่อยครับฟอร์ดไลฟ์อยู่
ขอบคุณครับคุณฟีฟ่า โห
หนีช่องฟอร์ดมา โอ้โห คนดูพี่เฟิร์สเยอะเลย
พี่ก็
ทุกคนแน่จริงก็เข้ามาดูช่องนี้สิ
สวัสดีครับผม
แน่จริง แน่จริงเข้ามาดูช่องนี้ให้ถึง100คนสิครับ
บอกว่าเป็นครั้งแรกพี่เฟิร์ส
อู้37
โอ้เยอะนะ
เยอะพี่ถ้า100คนนี้อู้เยอะ40แล้ว
เยอะดิ นี่ขอแบ่งฟอร์ดขอยืมคนแป๊บนึง
ยืมมาเลยครับ มาช่องนี้ให้หมดเลยครับ
ขอบคุณครับผมจริงๆเก็บอย่างอื่นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวแค่คนละใบก็พอครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม
เสียดายอ่ะพี่เฟิร์สอู้อู้
เพราะว่าเดี๋ยว ครับผมขอบคุณมาก
พี่เฟิร์ส
จริงเหรอ
คนดูพี่เฟิร์ส60คนอ่ะ
นี่
ดูดิ
ขอบคุณครับ
โอ้โหโคตรเยอะอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปส่องพี่เฟิร์สเลย
ฟีฟ่ามาดูพี่ฟีฟ่ามาดูพี่หน่อย
เฮ้ยพี่เฟิร์สคนดูเยอะ
ดู แล้วไปรัวหัวใจให้หน่อยมันจะได้มีคนมาดู
เยอะเลยอ่ะ
อ่ะ
จริงเหรอครับ
อันไหนอ่ะ
เขารู้กัน เขารู้ทันกันแหละ ว่าเราไงครับ อ่ะพี่พูดมาซิฟอร์ดก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่จะพิมพ์ว่ายังไง ฟอร์ดอยากรู้ว่าในใจพี่อยากคิดว่ายังไง
นี่ คนถือแมว สวัสดีครับโอ้โห
ต้องอะไรติดตามใช่ไหม
คนมาดูเป็นร้อยเลย
จริงเหรอครับ
101แล้วอ่ะเฮ้
จริงเหรอพี่
ยลดลง80ละเมื่อกี้ 90 กว่า
เหลือ 80 เหรอครับ
80
ติดตามใช่ไหม
ใช่
ทุกคนไปดูพี่เฟิร์สครับ ไปดูพี่เฟิร์ส
ขอบคุณครับที่เข้ามา
อันนี้ฟอร์ดพูดจริงๆเลยนะ ตั้งแต่ที่ อย่า
ขอบคุณมากครับ
ไปหาพูดแบบนั้นนะ ว่าฟอร์ดแบบเออคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าฟอร์ดอยู่กับคอนเทนต์มาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะฟอร์ดน่าจะโดนทัวร์หนักแล้วฟอร์ดคงไม่อยู่ถึงทุกวันนี้หรอกครับพี่
ได้ครับผม เสียงอาจจะตีกันนิดหนึ่งเพราะว่าเราคุยกันไปด้วยนะ
มันเหมือนกันครับ ไม่มันได้อยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์ด้วยกันครับ ไม่เป็นไร
อ๋อได้อยู่นะ
ได้ได้ครับได้
แกบอกว่ามาจาก FC น้องฟอร์ด
ไปติดตามพี่เฟิร์สครับ
ขอบคุณครับอุ้ยมีคนให้อะไรในหัวใจ ขอบคุณครับอุ้ยครั้งแรกเลยผม
ฟอร์ดกล้าอยู่แล้ว เดี๋ยวฟอร์ดโทรให้ดู เดี๋ยวฟอร์ดโทรให้ดู
โทรเลยโทรเลย
โทรเลยโทรเลย
อุ้ยพี่ชงฟอร์ดเกิน
มันก็ต้องเราไหมล่ะฟอร์ดต้นปี
อ่ะลองดูลองดูลองดู
โทรเลย
อุ้ยได้ของขวัญด้วยขอบคุณมากครับ นี่ คือครั้งแรกเลยเนี่ยวันนี้ผมไลฟ์สดไปครั้งแรก
ฮัลโหลครับ
วันแรกของปีเลย
ฮัลโหลครับเจ๊
เชียงใหม่หนาวครับประมาณ10
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับฟอร์ดไปเปิด AirDrop อะไรอ่ะ
คุณเวกอยู่เชียงใหม่เหรอครับ
แป๊บหนึ่งนะครับไปเปิด ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับเจ๊
ขอยอดถึง100
ทำอะไร
คนดูเป็นหมื่นเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่งอันนี้เสร็จเพิ่ง
อยากเจอ
งาน
คิด
หาพี่ไหมเนี่ย
คิดถึง
คิดถึงทำไมล่ะ
คิดถึงไม่ได้หรือยังไงไม่คิดว่าเจ๊จะรับนะเนี่ย
มีคนอวยพรวันเกิดด้วยขอบคุณครับ
ที่มาเที่ยวคิดถึงกันมั่วซั่ว
ฟอร์ดคิดถึง
เออ
คิดถึงได้ไหม
เอาคิดถึงได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ขอบคุณมากครับโอ้คนลงหัวใจให้เยอะเลย
ไม่อันนี้ฟอร์ดขอถามนิดนึงมีคนแบบข้องใจฟอร์ดนิดนึง มีคนบอกว่า
หนาวครับ
ฟอร์ดแบบไม่รักเจ๊จริงเหรอ
เอาอันนี้ไม่รู้ค่ะฉันไม่ใช่สามารถไปตรัสรู้ใจคนอื่น
ไม่อันนี้
<laughs>
มาถามพี่ทำไม
ขอบคุณครับผม
อันนี้ฟอร์ดขอถามนิดหนึ่งได้ไหมครับฟอร์ดไม่ได้ดื่มเยอะนะแต่ว่านิดหนึ่งครับไอ
มึงเมาแล้วอีฟอร์ด
เดี๋ยว
เมาแล้วสลวนไปหมด
แป๊บนึงขอถามนิดนึงตอนที่ ฟอร์ดขอถามนิดเดียวอันนี้พี่ตอบตรงๆเลยครับตอบตรงๆเลยว่าตอนที่ฟอร์ดอยู่กับเจ๊เจ๊รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่พูดแล้วความรู้สึกมันเรื่องเก่าแล้วพูดทำไม
เอาแล้วมันก็ต้องมีคิดถึงกันบ้างแหละ ขนาดฟอร์ดยังคิดถึงเจ๊เลย
ไม่เกี่ยวกันมันเป็นของความเก่าแล้ว
แต่ตอนที่เจ๊โพสต์ว่าฟอร์ดอะตอนนั้นอะฟอร์ดถามว่าคิดถึงไหมฟอร์ดก็ตอบตรง
ๆเราดูคนดราม่าดีกว่า
อะไรโพสต์ว่าไงไม่เห็นเลยโพสต์ว่า
ก็เจ๊ว่าฟอร์ดว่าทัวร์ก็มาลงฟอร์ดเยอะเลยตอนนั้น
โพสต์ว่าไง
เรามาดูคนดราม่า
ตอนอยู่ไม่รักตอนออกไปที่มาทำเป็นโพสต์หา แต่ฟอร์ดไม่เปิดลำโพง
บอกว่ามีคนบอกว่าฟอร์ดเมาฟอร์ดไม่เมาครับปกติดี
คิดถึงไหมนี่
ไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ครับจะ ไม่ครับ ฮัลโหลครับ ไม่มั่วอันนี้ถ้าสมมติว่าแบบ
ขอบคุณครับ
ไม่กล้าพูดถ้ามีโอกาสละสมมติ
โอ้ยส่งอุ้ย
<laughs>
โอ้ส่งของขวัญมาเยอะเลยขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยว
ผมสูง174ครับ
เขาบอกว่าเวลาเมาเราจะแบบพูดความจริง
มัวแต่นั่นนู่นนี่อยู่นั่นน่ะ
ยังไงครับอ่ะพูดสิ
อะไร
ก็ฟอร์ดมาทำงานฟอร์ดไม่ได้ไปจันทร์ไง
อย่าให้เห็นขวดพี่
ก็เธอจะไปทำงานก็ไม่เกี่ยวกับพี่นี่
<laughs> ไม่มีมีแก้วแล้วก็นี่เป็นน้ำเปล่า
มันเรื่องงานเธอ
อ่ะแล้วอ่ะทำไมเจ๊ถึงรับโทรศัพท์ฟอร์ดล่ะ
กินน้ำเปล่า
เอามันมารยาทคน
กินน้ำ
รับหมดไม่ว่าใครก็ต้องรับหมดอะถ้าคนเคยรู้จักกันอะไรกันมันมารยาทค่ะ
<laughs> แต่ฟอร์ดว่าฟอร์ดก็นิสัยดีอยู่นะ
ขอบคุณครับ คุณยิ้มหวานขอบคุณครับ
แล้วบอกทำไม
ไม่แล้วอะฟอร์ดทำผิดอะไรทำไมเจ๊ถึง
ผมเลี้ยงแมวตัวเดียวครับ
อันนี้ฟอร์ดล่ะ ถึงไม่ชอบฟอร์ด
น้องอ้วนมาก
อันนี้ถึงอะไร
น้ำหนัก6 กิโล
ทำไมเจ๊ถึงไม่ชอบฟอร์ด
ไม่ชอบคือไม่ชอบอะไรเอาแยกแยะก่อนว่าไม่ชอบ
โอ้ได้ของขวัญเยอะเลย
ไม่ชอบเรื่องอะไร
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อ่า
ทำไมถึงคิดว่าพี่ไม่ชอบ
ขอบคุณพี่ๆสายเปย์ทั้งหลาย
เออ
เดี๋ยววันหลังต้องไลฟ์บ่อยๆแล้วแหละ
ครับ อ่ะพี่ไม่ชอบฟอร์ดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบยังไง
<laughs> อายุขอไม่บอกได้ไหมทายมาดีกว่า
พี่ไม่ชอบเธอเอ้า
ฟอร์ดทำอะไรผิดอ่ะฟอร์ดทำอะไรให้พี่ไม่พอใจ
ฟอร์ดเหมือนเด็กเลย
ผมอยู่เชียงใหม่ครับหนาวหนาวนะครับประมาณ
มันไม่ได้เกี่ยวว่าทำอะไรให้ไม่พอใจ
พี่อย่าวีนสิคุยแบบดี
19 องศา
ไม่ใช่ไม่ได้วีนแต่ว่าต้องแยกแยะแล้วก็เวลาพี่พูดอะไรแบบจริงจังอ่ะอย่าคิดแค่ว่านี่คือการวีนแต่มันเป็นการพูดแบบซีเรียสเหมือนเราใช่ไหมเรา
นี่ขอบคุณครับ ฮะชูนิ้ว
ๆอ่าครับ
ตัดสินใจพี่เป็นคนตัดสินใจ
ใช่แล้ว 29 ครับ
อ่าครับ
จะเลข 3ละเริ่มแก่แล้ว
ยุติความสัมพันธ์ใช่ไหมระหว่างเรามันแปลว่าที่พี่ทำแบบนั้นเพราะว่าพี่ไม่พอใจเธอหรือพี่ไม่ชอบเธอแต่พี่รู้สึกว่าการทำแบบนี้มันคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนแล้วพี่ก็ไม่ต้องอยู่ในฐานะที่อึดอัดใจแล้ว
อ่า
คุณดราม่า
ก็
แต่พี่ใจร้อนมากแล้วอ่ะฟอร์ดพิมพ์ไปพี่ใจร้อนพี่ก็ไม่ตอบ
อะไร
มันไม่ใช่อ่ะในมุมของเธอที่เธอคิดว่าที่พี่ทำแบบนั้นเพราะพี่ใจร้อนแต่ในมุมของพี่พี่รู้สึกว่าเธออะทำให้พี่
เต็มเลย โอเคตอนนี้โดนด่าแล้วแทรกน้องฟอร์ดโอเคครับ
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วตัดสินใจแล้วทำ
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบาย
ใช่ไหม
อ่า
ถ้าพี่ทำแบบนั้นพี่จะมองว่าพี่จะยอมรับว่า
อืมอืมอืม
รู้สึกว่าการที่เธอนิ่ง
อืม
โหอย่ามามอมพี่เลยน้อง
ก็ พี่ก็รู้อยู่ว่าฟอร์ดแบบจีบคนไม่เป็น
อันนั้นพี่ไม่รู้ ว่า
พอจะพอได้แล้วพอ
ซ้ำอ่ะมันทำให พูดตรงๆคือมันทำให้พี่หมดทางเลือกที่มันดีกว่านี้
อืม
ถ้ามันมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ให้พี่เลือก คนน่ะ100 คนน่ะ แฟนรักแฟนน่ะมันไม่มีใครอยากเลือกทางที่เราอะอยากจะเดินออกมาจากชีวิตของคนที่เรารักหรอก
พอจะพอแล้วพอพอ
<laughs>
พอได้แล้วเหนื่อยเกินไปแล้วใจเมื่อไหรจะรักตัวเองบ้างรอต่อไป
แล้วฟอร์ดแล้วฟอร์ดไม่ดีเหรอ แล้วฟอร์ดไม่ดีตรงไหน
ไปผูกไปที่ใคร
เธอดีเธอไม่ดี
พอ พอได้แล้วพอ
จะมาอธิบายซ้ำแล้วเธอก็ไม่เข้าใจอยู่
อืม
มันคนละประเด็นกันว่าเธอดีหรือไม่ดีแต่สิ่งที่เธอทำหรือความ เฉยเมยอ่ะที่เธอปฏิบัติกับพี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะมันทำให้พี่รู้สึกว่า พี่ไม่อยากอยู่ตรงจุดนั้นน่ะพี่ไม่อยากยืนอยู่คนเดียวแต่
อืม
โดย คนเดียวทั้งที่รู้สึกว่าที่ที่พี่ยืนอยู่มันควรมีเธอ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้
อืม
เข้ามาอยู่ด้วยอ่ะใช่ไหม
ใดที่เจอ
ลองฟัง
ที่คบ
จะ
ผลปรากฏว่า
กับเธอเธอเป็นแฟน
สวยงาม
รสชาติ
พี่
ที่จะ
ใช้ได้เลย
แต่เธอพี่ไป
ทั้งรอยยิ้มของเธอ
ตรงที่พี่รู้สึกว่า
ตั้งแต่วันที่ได้
อืม ไม่แต่ตอนนั้นฟอร์ก็แบบพี่ก็แบบว่าฟอร์แรงอยู่
ไหนที่ฉัน
ฟอร์ก็เลยนอยเหมือนกัน
แงนมองดาวบนฟ้า
พี่แบบ
เพราะดวงตาของเธอนั้นสวย
อืม แต่วันนั้นพี่แบบด่าฟอร์แรงอยู่นะ
ฮะ
<laughs> แต่วันนั้นพี่ก็ด่าฟอร์แรงอยู่นะ
ด่าว่า
ก็พี่ก็ชี้หน้าฟอร์ดอ่ะ เธอฟังเขาสิ
ได้แต่ว่าทุกครั้งที่
ยังจำได้
แต่ฟอร์ดไม่เคยเห็นพี่ทำแบบนี้ไงฟอร์ดก็เลยแบบ
เราได้เจอ
พี่ใช้ความสุภาพ
เสียใจอ่ะ
พี่ใช้ความสุภาพ
เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน
ไปบอกความของเธอ ต่อให้แบบจะโกรธกันขนาดไหนหรือว่า
และก็ไม่รู้
อืม
ไม่เข้าใจกัน
ตอนไหนไม่เกิดขึ้นเมื่อไร
ไหนพี่ก็ยังถือว่าพี่รักพี่ชอบ
อืม
ได้
รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
อืม โอเคครับได้น่ารักมาก
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับ
เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยคิดว่ามัน
เอ้า ขอโทษไม่ไงก็แบบที่แบบฟอร์ดทำไม่ดีอะไรอย่างงี้ไง
ขอบคุณ
ถือว่าแบบปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่
ที่ทำให้เราได้พบกัน
แล้วพี่แบบ แล้วแบบฟอร์ดพี่แบบเกลียดพี่เกลียดอะไรฟอร์ดไหม
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น
อุ้ยน่ารักเกิน
เธอเท่านั้นเธอเท่านั้น
เอ้า ก็ ที่ ก็ที่พี่เตาะฟอร์ดอย่างเงี้ยที่ติดฟอร์ดไม่ใช่เพราะแบบนี้เหรอฟอร์ดขี้เล่นอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
เข้าใจไหมครับพี่พูดถูกไหม
เนี่ยฟอร์ดไม่ได้ตอนแรกฟอร์ดว่าจะไปจันทร์นะแต่ฟอร์ดมาติดกับ เจ้าของบริษัท
อะไรเจ้าของบริษัทอะไร
เขาจ้างให้มารีวิวบ้านให้ฟอร์ดก็เลยไม่ได้อยู่จริงๆเขาจะให้จริงๆจริงๆเขาจะจ้างเจ๊มาด้วยแหละ100,000เขาบอกว่าไม่ไหวราคาเจ๊แพงเกินฟอร์ดรับแค่15,000
ก็ดีแล้วไปทำงาน อะไร
300
จริงๆฟอร์ดรับแค่15,000เขาจะฟอร์ดบอกว่า
โอ๊ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะพูดอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้พี่ก็ด่าเจ้าของได้นะพวกมึงเลือกงานมึงก็ต้องดูคนดูเกณฑ์ดูคนติดตามมึงมีเงินแค่ไหนมึงก็จ้างคนแค่นั้นมึงจะมาบอกว่ากูแพงไม่ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ
ไอ้กูมาอะไรกูขับรถไปหาไอ้กูขับรถไปหามึง
เนาะพี่เฟิร์สเนาะ
คนจ้างช่างหมดแล้ว มึงอย่ามาบอกว่าจะจ้างกูแต่ว่าแพงมึงก็จ้างคนที่แพงได้
โอเคโอเคโอเคเจ๊ไม่ต้องวีนแล้วพี่เตงไม่ต้องวีนแล้วเตงเขาพูดผิด
จ้าง
เขาฟอร์ดเป็นคนพูดเองอันเนี้ย
พูดแบบจริงใจค่ะ
พูดเล่นฟอร์ดพูดเล่นอย่าเจ๊อย่าวีน
ก็ ก็ อารมณ์ดี
เจ๊อย่าวีนขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษฮัลโหล
อะไร
<laughs> ใส่ชุดสวยดีวันนี้อ่ะ
วันไหน
วันนี้แหละ
แต่งชุดอะไรไม่ได้แต่งตัว
แต่งตัวแบบน่ารักมากใส่โบแดงสวยมากเลย
ไม่ใช่วันนี้เมื่อวาน
<laughs> ยังไงเนี่ยคิดถึงไหมนี่เลยยังไง
นี่มาเอาค่าที่ก่อน
นิดนึง
นะ
นิดนึง
แล้วทำไมไปดื่มทำไมล่ะ
ไม่ได้เหรอก็คน feel แบบ
ได้ไม่ได้
คนโสดไงอกหักอะไรเงี้ย
ไม่ได้แต่ว่าเป็นห่วงไปไกลบ้านไปอะไรอย่างงี้ไงไปดื่ม
อ๋ออันนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องพี่แปม
ไม่ได้ว่าเป็นใครแต่ว่าไปไกลอย่างเงี้ยเดินทางเดินอะไรมันอันตราย
อืม เป็นห่วงนี้
ไม่ได้เป็นห่วงเป็นอะไรล่ะห่วงเป็นใยเป็นอะไรล่ะไม่ได้เป็นอะไร
เป็นห่วงนี้เจ๊ก็ปากแข็งอย่างนี้ตลอดแหละ
ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยไม่ได้เป็นอะไร
ปากแข็งอย่างนี้ตลอดเลยอย่างอื่นแข็งไหมเนี่ย ก็ปากแข็งอย่างนี้ตลอดแหละ